ฮู ฮู ฮา อา ฮูฮู ฮู ฮา เป็นโสดก็มาตั้งนานมันทรมานหัวใจ ตอนไม่มีใครเป็นพี่เบิร์ดมาทุกที อยู่คนเดียวมาหลายวัน เป็นน้องพันอยู่อย่างนี้อยากเป็นน้องรีสักที ชอบจีบแบบไอ้นี่ somebody love สักคนนะ ตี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  ตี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  อย่ามัวรีรออย่ามัวรอรีถ้าในวันนี้เจอคนโดนใจอย่ามัวลังเล อย่ามัวเฉยชัยถ้าเจอคนที่ใช่บอกรักเข้าไปเลย แค่เข้าไปใกล้ๆบอกเขาให้รู้เลย ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย แค่เราเข้าไปบอกรักก็เท่านั้น เราไม่ได้เข้าไปทำร้ายใครกัน แค่เราจะจีบเขาเท่านั้น ก็ไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่ต้องคิดให้วุ่นวายให้มันหนักสมองแค่เพียงแค่เราลองบอกรักให้เขารู้ว่า you be do I love you นะจริงๆนะ ว่าฉันนั้นรักเธอจริงๆนะ ตื้อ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  อย่ามัวรีรออย่ามัวรอรีเธอในวันนี้เจอคนโดนใจอย่ามัวลังเลอย่ามัวเฉยชัยถ้าเจอคนที่ใช่บอกรักเข้าไปเลย แค่เข้าไปใกล้ๆบอกเขาให้รู้เลย ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย แค่เราเข้าไปบอกรักเขาเท่านั้น เราไม่ได้เข้าไปทำร้ายใครกัน แค่เราจะจีบเขาเท่านั้น ก็ไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่ต้องคิดให้วุ่นวายให้มันหนักสมองแค่เพียงให้เราลองบอกรักให้เขารู้ว่า you be do I love you นะจริงๆนะ I wanna love you จริงๆนะ ก็รักก็รักก็รักรักก็รักก็รักก็รักรักไม่มีคำไหนอีกเลยก็รักก็รักก็รักรักมีเพียงคำเดียวเท่านั้นที่ฉันอยากบอกเธอ ว่าฉันนั้นรักเธอจริงๆนะ I wanna love you จริงๆฉันนั้นรักเธอ จริงๆ
คนถามหา
ใช่ยัง
สองอันครับ
ถามหาอีกเสียบรู้เสียบ
มันเค็มหมดแล้ว
ไปเดี๋ยวบอกว่าเป็น
แซ่บครับแซ่บ
ฝากเพจน้องปิ้นน้ำแน่ล่ะ
ครับผม ผมก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริงน้องพิมพ์ครับผม
รู้จักอยู่ค่ะ
จักคือครับ
ฝาก FC นะ
อันนี้เป็นไข่ปลาไข่ปลาหน่อยเนาะ
สวัสดีนะคะ
แต่น้องพิมพ์ก็ซิวจักผมหรอกครับ
ไข่ปลายังพี่น้องยังอู้เป็นตะกินขนาดเลย
สาธิต
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมไปจี้นางไอ้สาธิตครับ
ในไหนว่า
ในสดบ่หรือไม่ยัง
รอไทยไว้ครับ อีกจักอาทิตย์หนึงเหรอผม
ว่าลงมาซอยอ้ายก็บ่ได้ลงมาเลยจนว่าแล้วพี่น้อง
ครับ เดี๋ยว
ยากหลายอย่าง
ปลา